มื้อนี้มาถ่ายตอนค่ำๆ นะครับ ยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ๆ เพิ่นกินให้เบิ่งครับ เป็นตาแซ่บก็เลยให้แม่ครัวเอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิแซ่บคือเขากินบ่ โอ้ย แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง โอ้ย น้ำลายไหล แต่ว่าบ่ฮู้สิแซ่บคือบ่นะครับ สิกินแซ่บคือเขาบ่นะครับ นี่ครับ แม่ครัวของเฮา เจ๊ไม้นะครับ ร้านแม่เมฆก้อยขมนะครับ นี่ นี่เบิ่งสิล่ะ เอ้ย แต่ละอัน อันนี้แล้วแล้วครับ ยกเสิร์ฟครับ ยกเสิร์ฟนะครับ เอาให้อ้ายเขียงเฮา อันนี้คือหน้าตาครับที่สำเร็จแล้วนะครับ อันนั้นหยังตัวดิบจิ้มจุบ่นั่น อุ้ย ก็สิลองเบิ่งคือกันล่ะครับจักหน่อย มาซิมนะครับ แม่ครัวบอกว่าให้ซิมเบิ่งนะครับ
ลา คันบ่แซ่บก็ปรุงใหม่เด้อ โอ้ แม่น
เป็น
จังได๋คะ สิปรุงใหม่บ่
เอา
เกลือ
เกลือใส่จักหน่อยแล้วก็ขมใส่จักหน่อย เบิดแล้วบ่ ครับ ก็พอกินอยู่ครับ เห็นเขาเจ้ากินแซ่บนะครับ ในคลิปดังๆ เขาก็ลองเบิ่งครับ อันนี้ช่องปอหลี่ชาแนลนะครับ ช่องใหม่ ช่องใหม่ พี่น้องฝากติดตาม <laughs> นะครับ มีคนแหล่ๆ ครับ บางหันถ่ายไปเห็นนะครับ ซิมนะครับ ซิม บ่ขมนะครับ บ่ขม
เพื่อนพญาฝานี่บ่
กุ๊กของเฮานะครับ กุ๊กอัศรา แม่เมฆก้อยขมนะครับ มาจากตะองนะครับ อันนี้เอาไปเสิร์ฟอีกนะครับ เอาไปเสิร์ฟอีกครับ เอาเสิร์ฟ เอาให้พ่อใหญ่นะครับ ไปเสิร์ฟนะครับ แบ่งพี่น้องในกลุ่มนะครับ กินนำกันนะครับ เพราะว่าได้เนื้อมาสดๆ นะครับ พี่น้อง เพิ่นแซ่บนะครับ แซ่บ แซ่บ ปิ่นเอาไปบ่นะครับ ปิ่นไปให้พ่อใหญ่นะครับ นะครับ เขากินแซ่บครับ ก็เลยอยากลองเบิ่ง อยากเฮ็ด อยากกินเบิ่งนะครับ แซ่บตั้งแต่แม่ครัวพุ้นแหละครับ เฮ็ดเป็นตาแซ่บแฮงครับ โอ้ นะครับ เอาแม่แซ่บซิมแม่
ใส่แล้วแม่ใหญ่
ซิมอีกจักคำหนึ่งครับ นะครับ โอ้ หยิบหลายบ่ได้ครับ ย่านมันเผ็ด แซ่บหลาย แซ่บหลาย ครับผม แซ่บหลายครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปสิลงมือกินนะครับพี่น้อง ติดตามเด้อ